แตกต่างตรงที่ว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้เรียกเพลงอีแซว แล้วก็จากคำบอกเล่าจากแม่บัวผันและก็ครูผู้ใหญ่ต่างๆ แต่ว่าอายุประมาณการกันนะไม่รู้ต้องเป็นร้อยปีแล้วมั้งนะคนที่เล่านี่ก็ ก็จะจะร้อยปีหรือร้อยปีกว่าก็มีเนาะ ก็เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นที่วัดป่าเลไลซึ่ง ผู้คนชาวเพลงอ่ะมาหลั่งไหลมาหลายจังหวัดไม่ใช่เฉพาะสุพรรณบุรี อ่างทองอยุธยาสิงห์บุรีชัยนาทนครสวรรค์พิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แถบกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรี อะไรอย่างเงี้ย ถึงเดือนห้า ก็ประมาณเมษาและเดือนสิบสองประมาณเดือนพฤศจิกาที่เขาจะรู้กันน่ะเขาจะหลั่งไหลกันมาแต่ว่ามากที่สุดก็น่าจะเป็นฤดูกาลเดือนพฤศจิกาเดือนสิบสองเพราะว่า มากันทางเรือ แล้วก็เขาบอกว่า ในแม่น้ำท่าจีนน่ะเรือจะจอดที่หน้าวัดประตูสารแล้วมันก็จะยาวไปเป็นกิโลทั้งสองฝั่งแม่น้ำซึ่งปัจจุบันก็เป็นหน้าจังหวัดหน้าเมือง เอ่อ แล้วก็ ในแม่น้ำท่าจีนเนี่ยก็จะมีเพลงเรือร้องกันอยู่ คลาคล่ำ หลวงพ่อ ถิน ท่านเจ้าคุณวิสุทธิเถระ วัดป่าเลไลเล่าให้แม่ฟังเมื่อ สองพันห้าร้อยเก้า ว่าท่านน่ะบวชเณรอยู่วัดมะนาวมันก็ไกลหลายกิโลเป็นคุ้งน้ำ แกอยู่ที่นู่นน่ะแกจะได้ยินเสียงห้าไฮจากวัดประตูสารจากหน้าเมืองไปเนี่ย ถึงวัดมะนาวนี่โอ้โหเรามาจินตนาการว่าต้องเยอะมากแล้วเขาบอกว่าไอเรือเนี่ยจะมีตะเกียงเจ้าพายุตะเกียงรั้วอะไรอ่ะให้เต็มไปหมดเหลืองอารามไปหมดในแม่น้ำอันนี้บรรยากาศของในแม่น้ำแต่ส่วนที่คนที่ขึ้นไปร้องบนบกก็ เขาบอกว่าเที่ยงคืนไปแล้วพอลิเกละครเลิกเนี่ยพวกนี้ก็จะตั้งวงกัน ก็ร้องตั้งแต่เพลงฉ่อยเพลงอีแซวเออไม่ใช่เพลงฉ่อยเพลงพวงมาลัยที่เป็นหลักอยู่นะ แล้วก็เขาคงจะคุยกันน่ะแม่บัวผันแกบอกแกก็ลืมแล้วแหละ ว่า ชวนกันเมื่อไหร่ที่คิดจะร้องเพลงเหล่านี้แต่ยังไม่มีชื่อเขาก็เลยเรียกชื่อเพลงแคนเพราะจะมีแคนเป่า แล้วก็ร้องไป ต้องร้องใหม่ไหม ค่ะร้องไปทำนองก็คล้ายกับเพลงเยย คล้ายๆเพลงกล่อมลูก ตัวอย่าง มาเถิดกระไรแม่มาเอิงเอยแล้วลูกคู่จะรับว่ามาเถิดกระไรแม่มา สาวน้อยแม่จะช้าจะช้ารำไร ลูกคู่รับสาวน้อยแม่จะช้า จะช้ารำไรแล้วก็ แคนก็เป่าไป แล้วก็การกระแสเสียงเนี่ยเขาบอกบางคนก็ร้องวังเบงเชียแล้วแต่ว่าใครจะประดิษฐ์ทำนองของตัวเองประมาณนี้ แล้วฝ่ายหญิงก็จะร้องแก้หลังจากรำแคนกันแล้วก็ผู้หญิงจะร้องแก้ว่าใครเนอแล้วใครแน่เอิงเอยลูกคู่ก็รับไปใครมาเรียกแม่ จะทำไมลูกคู่ก็รับแล้วแคนเป่าก็รำกันไป ก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆอ่ะเป็นหนักเข้าหนักเข้าก็เขาบอกว่าก็ร้องกันเป็นชั่วโมงได้ แต่ มันกลายมาเป็นเพลงอีเซลเมื่อไรเนี่ยแม่บัวผันก็ไม่รู้เขาเรียกกันมาเมื่อไรแต่ว่าเรียกเพลงยั่วกันมาก่อน ซึ่งยังติดปากของคนแถบอำเภออู่ทองแถบอำเภอพนมทวนอำเภอบ่อพลอยยังติดปากกันอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ยังอยู่ไหมพวกที่ติดปากว่าเพลงยั่วเพราะแม่จะรู้ตรงที่ว่าพอไปร้องเพลงฉ่อยเพลงอะไรแล้วคนแก่ๆบอกเฮ้ยเอาเพลงยั่วมั่งสิซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะแล้วแม่บัวผันก็ขึ้นเพลงอีเซลมา นั่นคือเพลงยั่วของชื่อของชาวบ้านแถบโน้น แล้วเพลงอีเซลเนี่ยใครเรียกมาเป็นคนแรกไม่ไม่สามารถที่จะสืบเสาะรู้ แต่คุณอเนกก็สันนิษฐานว่ามันคงจะเป็นการแซวกันไปกันมาหรืออย่างไรหรือว่าร้องกันไปจนแจ้งอะไรก็กลายเป็นอีเซลขึ้นมา แล้วก็อาจจะเป็นคำพูดของคนโบราณน่ะเออเอาไอ้นั่นทีเอาอีนี่หน่อยอะไรอะไรน่าจะเป็นมาจากคำเหล่านี้หรือเปล่าเออมึงจะไปไหนจะไปทำอะไรอีนี่ไอ้นั่นอะไรน่าจะประมาณนั้น
คะ
โอ้ต่างกันมากเพราะอย่างที่ร้องให้ฟังผ่านไปเนี่ยมันก็จะสั้น แต่เมื่อตอนที่แม่มาเรียนรู้เนี่ย มันสำเร็จรูปแล้วเนาะสองพันห้าร้อยห้าที่แม่เข้ามารู้จักเพลงตรงนี้ อ่า มันครบเครื่องมาแล้วแล้วก็กลอนจะสั้นยาวจะขึ้นอยู่กับเรื่องราวประโยคนั้นๆ ก็ มันก็มีจังหวะฉิ่งกลับขึ้นมาตบมือขึ้นมา แล้วก็แคนมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ตอนที่แม่เข้ามาสู่ระบบเขาเนี่ยไม่มีแคนแล้ว ก็จะรำไปโดยเสียงฉิ่งเสียงตบมือแล้วก็เวลาผู้หญิงร้องเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเวลาฝ่ายนี้ร้องฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งผู้หญิงร้องผู้ชายก็จะมา ปะเท่งเท่งปะเท่งเท่งปุ๊ปะเท่งอะไรอย่างเงี้ยมาทำล้อที่ หลังผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็เหมือนกันเวลาผู้ชายล้อผู้หญิงก็จะมาปะเท่งเท่งปะอะไรอย่างเงี้ยคือทำเพื่อรำเพื่ออะไรแล้วแต่ไม่ได้ทำตลอดนอกจากว่าลีลาผสมกับ คำเพลงที่มันจะต้องสนุกอ่ะก็จะมายั่วกันแล้วก็ยั่วกันเขาทำสวยด้วยก็ทำกันดีปุ๊ปะปุ๊ปะเท่งเท่งอะไรก็แล้วแต่ก็ ก็จะเป็นเหมือนมุกหนึ่งแล้วบางทีก็ปุ๊ปะเท่งเท่งผู้ชายไป ข้างหลังแล้วก็หันแฟบมาซึ่งผู้หญิงก็มือจะไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นที่เฮฮาของคนดูแต่แม่เองไม่ได้ปฏิบัติเพราะว่าแม่บัวผันแกทำแล้วก็คนอื่นๆก็ทำแต่แม่ก็ไม่จะเป็นคนถูกที่ถูกเขาทำเราจะเป็นคนร้อง อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องสนุกไป สมัยที่แม่เป็นสาวมันก็จะมีผู้ชมทั้งคนหนุ่มคนสาวคนแก่แล้วก็ในคณะของสวัยวงงามคือครูของแม่เขาจะมีสาวๆเยอะ อ่าซึ่งก็จะมีวัยเดียวกันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะไร แล้วก็แต่มากที่สุดก็คือคนสูงอายุ อ่าอาจจะเป็นแม่ลูกอ่อนตายายอะไรพาลูกมาอะไรมาบางทีงานถึงสว่างก็เอาลูกนอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นบรรยากาศที่เหมือนครอบครัวนะคะก็ฉะนั้นทุกวัยทุกเพศที่ชมนะคะ เอ่อเนื้อหา เอ่อครูเขาก็จะเลือกไว้ว่าที่เป็นคนหนุ่มสาวก็จะร้องเรื่องหนุ่มสาวว่าเอ่อมาทักทายบ้านอยู่ไหนมีผัวยังอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นสาวเป็นนางหรืออ่าอยากจะขอไปเที่ยวบ้านก็จะมาเข้าเขาเรียกว่าตับเข้าบ้านนะตับก็ชุดหนึ่งเรื่องหนึ่งเข้าบ้านก็จะพากันมาจากงานมาเที่ยวบ้านก็ชมนกชมไม้กว่าจะถึงบ้านก็บอกถึงธรรมชาติ แล้วก็มาชมเอ่อถ้าหากว่ามีเวลาเยอะชมไร่ชมนาอะไรก็แล้วก็มาชมบ้านบ้านช่องเรือนไทยอะไรต่ออะไรแล้วก็จะมาเข้า บ้านก็มาทะเลาะกันเรื่องหมาที่เอกชัยเอาไปร้องหมากัด ทะเลาะกันก็มาขึ้นบ้านขึ้นบ้านก็สองทางว่าจะเล่นทางกินหมากสูบยาก็จะมีเป็นเรื่องไปยาดีไม่ดียาเมายาอะไร แล้วก็ถ้าจะเป็นเลี้ยงอาหารกินข้าว ก็กลายมาเป็นเพลงกับข้าวเพชฌฆาตแต่กับข้าวเพชฌฆาตที่เกิดก่อนนะเพราะว่า ไม่นึกว่าจะมีใครมาร้องหมากัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมาตั้งชื่อกันเองเมื่อก่อนจะเรียกว่าตับเข้าบ้าน ก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆเปลี่ยนตามยุคและโดยเฉพาะ จะไม่เปลี่ยนก็คือ เรื่องของพุทธศาสนาไม่เปลี่ยนประวัติต่างๆไม่เปลี่ยนแต่มันก็ค่อยๆหายกลืนไป แล้วก็พอมาเป็นยุคของแม่เนี่ย ก็จะมา ร้องประวัติดอนเจดีย์การสร้างปฐมเจดีย์พระยาดำรงราชานุภาพอะไรก็จะมีครูที่แต่งชื่อครูเคลิ้มปักศรี ซึ่งเป็นครูอยู่ที่ดอนเจดีย์ดังนั้นก็ได้เห็นในการขุดคูขุดดินอะไรมาตลอดก็ก็เอามาใช้ร้องกันก็เล่าเรื่องกันไปจนเป็นองค์เจดีย์วันที่ยี่สิบห้าพ่อหลวงมาแต่ก่อนไม่เรียกพ่อหลวงนะเรียกในหลวงพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีมาวางพวงมาลาอะไรก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนแม่ยังเด็กได้ยินครูเขาร้องเสือดำเสือฝ้าย ที่เสือปล้นดังๆในสุพรรณบุรีที่อะไรมีตำรวจมีอะไรก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วก็จะมีคนขอเวลาไปเล่นเนี่ยดึกหน่อยก็จะขอเออวันนี้เอาร้องเสือดำหน่อยนะอ้าววันนี้เอาเสือฝ้ายนะ เสือมเหสวนนะเสือตอนดังๆแต่แม่มาเกิดทันเสือมเหสวนซึ่ง แม่ได้มารู้จักแกอายุแกจะแปดสิบปี ซึ่งพวกเหล่านั้นก็หายไปหมด ก็ได้ถามแกบ้างว่ามันมีจริงไหมตามเพลงที่ร้องแกว่ามีจริงแล้วแกเนี่ย เป็นคนเหมือนสุดท้ายของรุ่นนั้นเป็นเด็ก แต่เป็นเป็นเสือเหมือนกันแกก็ไม่ปิดบังนะเพราะตอนหลังมันคดีอะไรมันไม่มีแล้วแกก็เนี่ยเล่าให้ฟังที่บ้านนี้ ว่ามันก็อย่างนั้นแหละเรื่องอ่ะแต่ว่าไอ้ตลกโปกฮาบางทีมันก็ เอ่อเกินมั่งขาดมั่งก็โอเคเป็นประวัติมานี้ถ้าเกิดว่าเราจะ ย้อนไปดูเนื้อเพลงมันก็เล่ามาเรื่อยๆ บางปีน้ำท่วมมันก็อะไรปีมะเมียน้ำท่วมแม่ยังไม่เกิดสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าน้ำท่วมบาสุพรรณบ้านเมืองอะไรอะไรเนี่ยเขาก็ร้องกันมาแต่แม่ก็ไม่ค่อยจะได้ร้องเพราะแม่จะเป็นตัวแม่เนี่ยจะเป็นเพลงชน ไว้รอบดึกที่ อ่าหรือไม่ก็ต้องประวัติก็ยาวๆแม่ก็จะถนัดไปทางประวัติของพุทธประวัติต่างๆ ซึ่งครูแต่งให้บ้างเติมบ้างอะไรตามเรื่องของแม่